รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม พระบางเมืองเลย หรือพระบางทรายขาว พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองเลย ประวัติความเป็นมา พระบางเมืองเลย พระบางเมืองเลย ประดิษฐาน ณ วัดศรีสุทธาวาส พระอารามหลวง ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทร ศิลปะล้านช้าง มีความกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร สูง หกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ฐานสูง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร พระบางเมืองเลย เป็นพระพุทธรูปวัสดุนวโลหะ ปางประทานอภัยหรือปางห้ามสมุทร เรียกอีกชื่อว่าพระบางทรายขาว ซึ่งเป็นศิลปะการสร้างแบบล้านช้าง หลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีการจารึกไว้ที่ฐานพระพุทธรูป เป็นอักษรไทยน้อยกล่าวไว้ว่า พระบางทรายขาวถูกสร้างขึ้นมากว่า สี่ร้อย ปีแล้ว ในยุคของเจ้าฟ้าร่มขาว ซึ่งเป็นพระราชวงศ์ของชาวลาวมาตั้งเมืองทรายขาวขึ้นมาสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผู้ร่วมสร้างฝ่ายสงฆ์คือสมเด็จพระสังฆราชาเจ้า และผู้เป็นประมุขฝ่ายฆราวาสคือพระยาชายขาว แหล่งที่ถูกค้นพบครั้งแรก บ้านทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พร้อมกับแผ่นศิลาจารึก บันทึกร่องรอยทางประวัติศาสตร์และแหล่งวัฒนธรรมในชุมชน เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดเลย ที่พระเทพวราลังการหรือหลวงปู่ศรีจันทร์ ววรรณวรรณโพ อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีสุทธาวาส นำมาเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกของชาวเมือง